คอฟฟี่ คอฟฟี่ <laughs> โอ้ ลองยิ้มหันหลังนี้ดิอ่าหัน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 มานี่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  คอฟฟี่ นี่ <laughs> ยี่โอ้น้องยิ้มไม่สวย อืมนี่นี่ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ ตรงนี้ เออ ตัดตรงนี้ ตรงนี้นะ อ่า อ่า เออ ยิ้มไปกันตัดไปกันได้ครับอ๋อน้องยิ้มไปกันตัดไปกันโอ้น้องชอบยิ้มโอ้พี่เข้าใจนะโอ้นี่จับประคองไว้เฉยๆนะโอ้น้องชอบยิ้มเลยเวลาตัดต้องยิ้มสวยๆใช่ไหมโอ้ เออ อย่ามาเข้าอย่าเอออย่าเออมาอย่าไปสนใจเราเอายิ้มยิ้มยิ้มอ่า ไอ้ยา ยิ้มเก่งจังเลยครับเอาตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อ่า คอฟฟี่เก่งจังเลย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เจ้าไอ้ตักเก ไอ้ตักเกเย้ยังไม่ติดคอฟฟี่มันยิ้มสวยจังเอาเอาหน้ามาอ๋อ คอฟฟี่เอาหน้ามา อืมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จัดสวยจังเลยครับโอ้โอ้ตัดไปกันยิ้มไปกันได้ได้ได้พี่กันได้พี่ได้กันเนาะลูกค้าว่าพันเพื่อนพี่ก็ว่าพันนั้นเลย น้องหันทางนี้ น้องหันทางนี้แต่พี่เลยไม่เห็นเลย เอ๊ะเอ๊ะโอ้ เลยไม่เห็นนะอืมเก่งหันมาทางนี้ อ่าหันมาหันมาหันมา อ่า เอ๊ นะเออต้องยิ้มด้วยด้วยเวลาตัดก้นเขายิ้มกันดังเป้เลยไอ้พวกที่มาตัดก้นแล้วไม่ยิ้มมันเชยนะกาแฟนะเออเห็นไหมกาแฟยิ้มยิ้มเก่งยิ้มต้องยิ้มสวยไอ้ยิ้มยิ้มอ้าววันนั้นยิ้มวันนั้นไหมยิ้มวันนี้มันยิ้มแบบฉลับฉลับ ยิ้มนิดเดียวเออนิดเดียวลูกนิดเดียวเอาประคองตัดขึ้นนิดนะครับโอ้ เออ เออ เอานวดเราคิดไหม เอ๊ะอ่าฟันน้องสวยนะครับฟันสวยจังเลยครับเอ๊ะเอ๊ะจ้า ยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้ม ยิ้ม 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 โอเคเอาไงออกเลยมาเอาตรงนี้ออกสักนิดเลยนะตรงนี้สักนิดเออตรงนี้สักนิด เออเออ เวลาเขาตัดผมมันเขายิ้มกันหนังเพ่เลยไอ้มูที่ตัดเดี๋ยวไม่ยิ้มมัน อืมไอ้อ่า อ่าอ่าอ่า หันหันหลังนี้ อ่า โอ้ยิ้ม